พระเอกไมกี้ปณิธานแท็กทีมเจนนิษฐ์โอประเสริฐแมนทิษณุโยเกิร์ตณัฐชาและฮาร์ทภูริพัฒน์มารับกระแส feedback ครึ่งเรื่องหลังแบบฉ่ำใจ กับเรื่องราวความรักความหวานต้องห้าม ที่ทุกคู่ทวีความแซ่บขึ้นทุก EP งานนี้สีสันบันเทิงขอยกให้เป็นละครแซ่บสะบัด 2024 หนุ่มไมกี้ยิ้มหวานรับพร้อมชวนดูความสัมพันธ์แบบแซ่บได้อีกในหวานรักต้องห้ามค่ะ
สนุกนะครับ ผมว่าคนดูก็น่าจะสนุกเช่นกันและอาจปวดหัว feedback มาต้องบอกว่าหลายแง่มุมมากๆ เดือดแล้วเดือดอีก
สวัสดีค่ะเอมค่ะ ไม่ได้เปิดตัวเราทำงานด้วยกันเฉยๆค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีวีรกรรมเป็นแบบว่าคนเรียบร้อยไม่สู้คน
เรียบร้อยไม่สู้คน
เตรียมตัวนะคะ
ด่าได้แต่อย่าแรงค่ะ
รอลุ้นละกันค่ะว่าตัวละครจีน่าตัวเนี้ยมันจะเป็นอย่างที่ทุกคนคาดเดาหรือเปล่า หรือว่าคุณจีน่าเขาจะมาเหนือเมฆ
ก็แอบดื้อเบาๆ เราจะต้อง entertain แขกยังไงอีก จะไปทำอะไรต่อ
ถูก
เอาซึมซึมใช่ตอนนี้กำลังซึมอยู่กำลังลังเลอยู่ว่าจะหนีดีไหมอยากได้ความชัดเจนอะไรเงี้ย
ก็ต้องดูกันครับผมว่าความรักของผมกับพี่ลินนั้นจะมั่นคงสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมก็จะอยู่ทีมไหนระหว่างคทาลินกับคทาเอม หรือว่าจะทีมใด ๆ ก็ตามฝากเชียร์กันด้วยครับ